าน และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือขั้นตอนการส่งน้ำจืดและน้ำมันไปยังเรือหลวงปัตตานีนะครับซึ่งจะใช้บริเวณกาบ
And what you see uh,
ซ้ายของเรือในการส่งครับ
seeing here is the process of transferring
ขณะที่กาบเรือด้านขวานะครับจะ เป็นการส่ง
fuel and fresh water from
เสบียงแล้วก็วัสดุของแข็งต่างๆ ซึ่งจะมีการส่งในบริเวณนี้
R T N S Similan
ครับ
to R T N S Pattani.
ส่วนการส่งเสบียงจะใช้รถฟอกลิฟต์ยกสิ่งของที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมขึ้นเชื่อมต่อกับรอกก่อนส่งไปยังเรือหลวงปัตตานีเมื่อส่งของเสร็จอุปกรณ์ต่างๆอาทิรอกและลวดสลิงจะถูกลำเลียงกลับด้วยอุปกรณ์จากหอบังคับก็ถือ ว่าการรับส่งสิ่งของ
And solid supplies would have to be
นี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
forklift and then
เป็นที่น่าภาค ภูมิใจว่าการรับส่ง
attached to a
น้ำมันเชื้อเพลิงระหว่างเรือนี้กองทัพเรือ
sling, which will be then transferred.
ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศใน
The load
เอเชีย
is a maximum of hundred eighty kilograms, would then be transferred
ที่สามารถ ปฏิบัติการนี้ได้ นาที สุนทรปั้นถ่ายภาพ
onto the O P V vessel.
อนนพ หมั่นพูนรายงาน
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้นะคะก็ขยาย
เข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะคะของการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจสำคัญในการปราบโจรสลัดบริเวณอ่าวเอเดนและชายฝั่งโซมาเลียของหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดกองทัพเรือไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้หยุดพักกันที่ท่าของฐานทัพเรือสิงคโปร์นะคะหนึ่งวันโดยที่มีการประชุมหารือในเรื่องของภารกิจต่างๆด้วยนะคะมีผู้บังคับบัญชาของแต่ละฝ่ายได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเกี่ยวกับเรื่องของโจรสลัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้เป็นอย่างไรคุณอนนพหมั่นพูนจะรายงานสดเข้ามาจากเรือหลวงซิมิลันผ่านทางเครือข่ายการสื่อสารกองทัพเรือนะคะสวัสดีค่ะคุณอนนพ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสายสวรรค์และคุณกรุณาครับวันนี้อาจจะมีลมแรงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเข้าสู่วันที่ห้าของการปฏิบัติภารกิจของหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดนะครับซึ่งตอนนี้เรือหลวงทั้งสองลำได้เดินทางออกจากฐานทัพเรือชางงีประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เทียบท่าไว้หนึ่งวันครับส่วนภารกิจเมื่อวานนี้พลเรือตรีชัยยศสุนทรนาคผู้บังคับหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดได้ร่วมหารือกับนาวาเอกคานไทชงผู้บัญชาการกองเรือที่หนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนในเรื่องของความคิดเห็นในฐานะประเทศที่เคยร่วมปฏิบัติการปราบปรามโจรสลัดและในปัจจุบันนี้เองกองทัพเรือประเทศสิงคโปร์ก็มีกองกำลังปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นทางคณะได้เข้าเยี่ยมคำนับนายนพดลคุณวิบูลย์เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์ครับโดยท่านทูตนั้นได้ร่วมแสดงความยินดีที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมภารกิจนี้เพราะประเทศชาติจะได้รับประโยชน์มากทั้งในด้านเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
ตอนนี้เรือเดินทางไปอยู่บริเวณไหนแล้วคะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะคุณอนนพ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก่อนออกเดินทางในช่วงเช้านะครับทางเอกอัครราชทูตและผู้ช่วยทูตทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยก็ได้เข้าร่วมฟังบรรยายสรุปสถานการณ์และแนวทางการปฏิบัติของทหารเรือไทยในพื้นที่อ่าวเอเดนครับรวมทั้งได้ส่งหมู่เรือออกจากฐานทัพเรือชางงีด้วยซึ่งจุดหมายต่อไปนะครับคุณสายสวรรค์คุณกรุณาครับคือจะเดินทางไปที่เมืองโคลัมโบประเทศศรีลังกาครับซึ่งคาดว่าน่าจะไปถึงที่หมายประมาณวันอาทิตย์ที่สิบเก้ากันยายนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณช่องแคบมะละกาครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักดีเพราะว่าเป็นรอยต่อระหว่างประเทศสิงคโปร์มาเลเซียและอินโดนีเซียนะครับโดยข้างหลังนี้คือประเทศอินโดนีเซียส่วนด้านหน้าผมนะครับก็คือประเทศสิงคโปร์และก็มาเลเซียครับซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยเคยเป็นพื้นที่ที่มีเกิดการเกิดเหตุการปล้นสินค้าเป็นจำนวนมากครับและตอนนี้ผมมีคำถามมาถามว่าทำไมโจรสลัดแห่งช่องแคบมะละกาถึงเลือนหายไป
ค่ะ เป็นคำถามนะคะ คุณอนนบคะ สัญญาณอาจจะขัดข้องนะคะ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงในช่วงของช่องแคบมะละกานะคะ ถ้าเราติดต่อกลับไปได้ นี่เป็นภาพสดๆที่ส่งมาจากช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นช่องแคบที่กั้นระหว่างสิงคโปร์กับมาเลเซีย รวมถึงเมื่อสักครู่เราจะเห็นชายฝั่งของสิงคโปร์ที่เพิ่งเดินทางออกมาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะรายงานสดเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือทางทีมข่าวของเรานะ
ค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยคุณอนบหมันภูลแล้วก็ช่างภาพอีกท่านหนึ่งก็ต้องปรับตัวในการทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงต้องปรับเวลากันตลอดเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์น้ำ
เราก็จะ มาติดตามภารกิจการปราบปรามโจรสลัดบริเวณ
Leader for the time being.
อ่าวเอเดน
And now we move on to our first um, report on um, the um, Thailand's mission to um, uh, crack down on Somalian pirates.
ชายฝั่งประเทศโซมาเลีย กันก่อนในช่วงแรก นี้ค่ะ
Sorry, pirates.
เข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับ ภารกิจปฏิบัติ
And it's the fifth day now that um, that uh,
การใน การปราบปรามโจรสลัดของ หมู่เรือของกองทัพเรือไทย
uh,
ที่จะไปร่วม กับกองทัพเรือ
Thailand's um, Navy vessels have left um,
นานาชาติใน อ่าวเอเดนแล้วก็ชายฝั่งโซมาเลียนะครับเมื่อวานนี้ไปถึงสิงคโปร์แล้วนะ
Thai waters uh, heading towards um, Somalia.
ค่ะ
ครับ
Um, yesterday,
จอดไปแล้วด้วย
เรียบร้อยและเช้าวัน
it has the, the ships have now reached uh, Singapore,
นี้ล่าสุดนะ ครับก็ได้ออกจากฐานทัพเรือชางกีประเทศสิงคโปร์แล้วนะครับโดยมีเป้าหมาย
and um, earlier today it left
ต่อไปก็คือที่กรุงโคลัมโบของ ประเทศศรีลังกา
uh, for Colombo in Sri Lanka.
นั่นเองครับ คณะเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์และผู้ช่วยทูตทหารทั้งสามเหล่าทัพได้ร่วมกัน
Ambassadors uh, for uh, to uh, Singapore,
ส่งเรือหลวงสิมิลัน
oh sorry, Thai ambassadors to Singapore and officials
และเรือหลวงปัตตานีออกจาก ฐานทัพเรือชางกีประเทศสิงคโปร์นะ
have sent two sent off uh, two uh,
ครับซึ่งเจ้าหน้าที่ ทุกฝ่ายก็ได้ร่วมแสดงความ
Thai ships uh, named uh, the um,
ยินดีกับกองทัพเรือไทย ที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในกองเรือนานาชาติที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาโจรสลัดในอ่าวเอเดนและชายฝั่ง
H T M S Similan and uh, the H T M S Pattani uh, from Changi Naval Base in Singapore.
โซมาเลีย
The two Thai Navy ships with
ช่วย คุ้มกันเรือสินค้าของไทยและมิตรประเทศที่ใช้เส้นทางดังกล่าวในการ
um, are carrying three hundred fifty-one sailors and twenty special
ขนส่งสินค้าให้เดินทางถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยนะ
warfare troops on board.
ครับ คุณผู้ชมครับขณะนี้เรือ หลวงสิมิลันและเรือหลวงปัตตานี
They are now uh, setting sail for the Gulf of Aden,
เดินทางมาแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบหก ไมล์ ทะเล
and they've um, travelled nine hundred twenty-six nautical miles.
หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามกิโลเมตรนะครับ อยู่ในบริเวณ ช่องแคบมะละกา
That's about one thousand seven hundred
และก็จะเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียในคืนนี้ครับ
thirteen kilometers.
คาดว่าเรือหลวงทั้งสองลำจะ
They will now um, be entering
เดินทางถึงจุดหมายต่อไปที่เมือง โคลัมโบประเทศศรีลังกา
uh, the Indian Ocean later this evening,
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
and they will reach Colombo
ก็ผ่านช่องแคบมาลากาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าตามประวัติศาสตร์เลยช่องแคบมาลากาเนี่ยนะคะ
on Sunday, September the nineteenth.
เคยเป็นเส้นทางเดินเรือ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ
แต่เขาบอกว่าโจรสลัดเมื่อก่อนนี้ชุกชุมมากย่านนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็ กองทัพเรือของไทยเนี่ยนะคะก็เคยได้เข้าร่วมกิจกรรมในการรักษาความปลอดภัย ศูนย์รักษาความปลอดภัยเรือสินค้าร่วมกับประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ สิงคโปร์ในการปราบปรามโจร
And uh, in the past, uh, Thailand has had uh,
สลัด แล้วก็สำเร็จมาแล้วด้วยนะคะ
แล้วโมเดลนี้
has um, taken part in
แหละครับคุณผู้ชมที่จะนำไป ใช้ในการปราบปรามโจรสลัดในอ่าวเอเดนใน
uh, several um, missions uh, that are similar to this one.
ครั้งนี้นะครับติดตามภารกิจทั้งหมดกับคุณอนันนพหมั่นพูนครับ
Uh, our uh, Channel three correspondent now has this report.
โจรสลัดในช่องแคบ มะละกาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่าง ยาวนานโดยเฉพาะปีพุทธศักราช
In the uh, Malacca Straits,
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือเป็นปีที่มีการก่อเหตุมากที่สุดถึงสามสิบเจ็ด
uh, there have been up to thirty-seven
ครั้ง จับลูกเรือ สามสิบหกคนเป็นตัวประกัน
um,
สี่ คนถูกฆ่าตาย
kidnappings and
และ สามคนได้รับบาดเจ็บ
hostage takings.
ด้วยความยากจนประกอบกับเส้นทางนี้มีเดินเรือสินค้ามากกว่า
Um,
ห้าหมื่น ลำต่อปี หรือคิดเป็นหนึ่งในสี่ของการเดินเรือทั่วโลก จึงกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้โจรสลัดแห่งช่องแคบมะละกามี จำนวนเพิ่มมาก
um, the Strait